สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็มาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการมาดูหน่อยครับ ผมและในวันนี้นะครับผมก็อยากจะพาทุกคนไป one day trip ใกล้ๆกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับนั่นก็คือที่สมุทรปราการครับผมแต่ผมจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป ถึงแล้วนะครับกับที่แรกนั่นก็คือที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับผม ทุกคนครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ข้างในพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแล้วนะครับที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับเพราะจะมีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามามากมายเลยมาขอพรมาขอเลขมาขออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเองก็จะไปขอพรท่านด้วยนะครับกับช้างสามเศียรนะครับซึ่งในช้างสามเศียรเนี่ยเราสามารถเข้าไปข้างในท่านได้ซึ่งเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ชั้นนะครับชั้นสุวรรณภูมิชั้นโลกแล้วก็ชั้นสวรรค์เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าสามารถเก็บภาพมาได้ไหมนะ ไปครับไปลองดูกัน นี่ก่อนที่เราจะไปไหว้สักการะบูชานะครับเราก็จะต้องมาเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนซึ่งที่นี่ก็มีชุดละ99บาทโดยที่เขาจะมีให้เลือกเป็นชุดไหว้นะครับมั่งคั่งเพิ่มพูนชุดไหว้สุขภาพสมบูรณ์แล้วก็ชุดไหว้ศึกษาแตกฉานการงานก้าวหน้านี่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นชุดแรกนะครับชุดไหว้มั่งคั่งเพิ่มพูนในเรื่องของโชคลาภเงินทองและการค้าขายไป ไปวางไว้ที่พระประจำวันเกิดของเราซึ่งผมเกิดวันพุธครับ ผมก็ได้ไปสักการะมาแล้วครบทั้ง3จุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะเข้าไปในท่านช้างเอราวัณนะครับซึ่งข้างในเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ด้วยเขาแบ่งเป็นทั้งหมด3ชั้นแต่ข้างในเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปถ้าผมเก็บภาพมาได้เดี๋ยวผมจะเก็บมาฝาก แล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในท่านช้างเอราวัณเรียบร้อยแล้วชั้นนี้ก็คือชั้น2ซึ่งจะมีจุดชมวิวอยู่นะครับจุดนี้เนี่ยถ้าเรามองมาจากข้างนอกเราก็จะเห็นว่าจะมีหน้าต่างอยู่ตรงบริเวณท้องช้างนั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูวิว
पंछी गा रहे हैं आसमानों पंछी गा रहे हैं।
และตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในท่านช้างเอราวัณเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าชั้นโลกนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างสุดเลยก็คือชั้นสุวรรณภูมิ ชั้น 2 ก็คือชั้นโลก และชั้น 3 ก็คือชั้นสวรรค์นะครับ ซึ่งชั้นสุวรรณภูมิเนี่ยเขาไม่ให้เก็บภาพไม่ให้ถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเขาจะเป็นที่แบบว่ารวบรวมพวกของเก่าพวกไหโบราณต่างๆนะครับ ก็เลยไม่สามารถเก็บภาพมาฝากได้จริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นมาชั้นที่ 2 นั่นก็คือชั้นโลก ซึ่งชั้นนี้เนี่ยเป็นเหมือนห้องโถงที่แบบ สวยสวยมากๆ เดี๋ยวผมจะเก็บรูปภาพมาฝากทุกคนนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Destination สุขุมวิทนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็น Restaurant and Cafe นะครับ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งคาเฟ่ด้วย ซึ่ง นี่น่ารักมากเลย ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้เป็นร้านอาหาร เดี๋ยวผมพาไปเดินดู ผมพาไปเดินดู คาเฟ่ก็เป็นสไตล์แบบ น่ารักน่ารักแบบนี้ นี่ ข้างหลังนี้มีเป็น บ่อน้ำ มีบ่อน้ำด้วย บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยที่นี่นะครับ ไป ผมว่าผม เข้าไปในร้านไปสั่งอาหารกินดีกว่า ไปครับทุกคน คนครับตอนนี้นะครับผมก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้ว อลังการอีกแล้วมื้อนี้นะฮะ โดยที่ผมสั่งมา3เมนูเมนูแรกเลยตัวนี้นะครับเป็นปลา ทูทอดแล้วก็เอาไปผัดกะเพรา นะครับ ถัดมาปลาหมอทอดน้ำปลาแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย นี่ และก็เมนูที่อลังการตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้เป็นแกงเหลืองปลากระพงนะครับกับมะละกอ เดี๋ยวผมมาลองชิมดีกว่าครับทุกคนมาลองชิมกับเมนูแรกเลย ตัวนี้เป็น นี่ ปลาทูทอดแล้วก็ไปผัดกะเพรากลิ่นหอมยั่วยวนมากนะครับ เอามา รสชาติหอมใบกะเพรามากๆครับความเค็มความอะไรโอเคกำลังดี เมนูที่สอง กรอบ โอ้โห ดูดิราดน้ำจิ้มแจ่วนิดนึงนี่นะครับ นี่ สุดยอดอ่ะไปครับ อันนี้อร่อยผมชอบ แกงเหลืองปลากระพง แล้วก็มะละกอ หมูปลากระพง ไปแล้วนะทุกคน อืม อืม แกงเหลืองอร่อย แกงเหลืองอร่อยมาก คือปลากระพงอ่ะสดอยู่แล้วแหละ สดไม่คาวอยู่แล้วปลากระพง แต่ที่ประทับใจก็คือ น้ำแกงเหลือง แล้วใครมากินที่เนี่ย คือร้านเนี้ยนะ มันจะเป็นทั้งร้านอาหาร และก็เป็นคาเฟ่ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสั่งพวกกาแฟหรือน้ำที่ร้านอาหารมาทานควบคู่ได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมขอกินรวมๆเลยนะทุกคน ไม่ไหวแล้วหิว ลุยแล้วครับ